นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีนิ้วชี้อยู่ในนิ้วชี้อยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีนิ้วกลางอยู่ในนิ้วกลางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีนิ้วนางอยู่ในนิ้วนางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีนิ้วก้อยอยู่ในนิ้วก้อยอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดีมือฉันอยู่ในมือฉันอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะสวัสดี
สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เจอกันกับคุณครูวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันศุกร์ภาษาอังกฤษคือ
Friday.
แล้ววันศุกร์ก็สี ฟ้า สีฟ้าภาษาอังกฤษคือ
Blue.
อ้าว ในวันนี้เรายังอยู่ในสัปดาห์ที่ แปด หน่วยการเรียนรู้ หนูน้อยนักสัมผัสนะคะเมื่อวันที่ผ่านมานะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับการมองเห็นก็คือ ดวงตานะคะ การได้กลิ่นก็คือ การดมกลิ่นก็คือจมูกนะคะ จมูกนอกจากการดมใช้การดมกลิ่นแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการหายใจด้วยนะคะ ถ้าเราไม่มีจมูกเราจะหายใจยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็เกี่ยวกับการได้ยิน ได้ยินก็คือ หูใช่ไหมคะ การชิมรสก็คือ ลิ้น อ่า และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสัมผัส ซึ่งเราใช้อะไรในการสัมผัสคะ มือนั่นเองใช่ไหมคะ เราใช้มือในการหยิบจับสัมผัสสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ เราจะรู้ว่าสิ่งนั้นมันนิ่ม สิ่งนั้นมันแข็ง สิ่งนั้นมันเปียก สิ่งนั้นมันแห้ง ได้ด้วยการสัมผัสนะคะ ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะมองด้วยตาเปล่าได้ แต่ก็ยังไม่แม่นยำเท่ากับการได้จับ นะคะ อย่างเท่ากับการได้จับนะคะ เราก็จะรู้เลยว่าของสิ่งนั้นมีผิวสัมผัสเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ อย่างเช่นเด็กๆจับผ้า เด็กๆรู้สึกว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าเราจับผ้าอาจจับเสื้อตัวเองก็ได้ อ่า จับเสื้อตัวเอง เสื้อเราเป็นยังไงคะ นิ่มนะคะ นิ่มใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้เราลองจับของที่มันแข็งบ้าง อ่ะ คุณครูมีไม้แขวนเสื้ออยู่ข้างๆพอดี อ่า ไม้แขวนเสื้อก็มีลักษณะยังไงคะ แข็งนะคะ มีผิวสัมผัสที่แข็งนะคะ ค่อนข้างแข็งนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่แข็งมันก็จะแขวนเสื้อไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันต้องแข็งนะคะ ในกิจกรรมวันนี้นะคะ ที่คุณครูจะฝากเอาไว้ให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ จับสิ่งของในบ้านของตนเองอะไรก็ได้นะคะ แล้วบอกคุณครูว่ามันมีลักษณะอย่างไร เช่น แข็ง นิ่ม เปียก แห้ง นะคะ บอกคุณครูโดยอาจเป็นคลิปส่งมาเหมือนเดิมค่ะ ส่วนของกิจกรรมที่สองในวันนี้ที่จะฝากเอาไว้นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ เล่มนี้ขึ้นมานะคะ เราก็เปิดไปที่หน้าที่สี่นะคะ หน้าที่สี่ หน้านี้เลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ เขียนตามรอยปะเห็นไหมคะ เขียนตามรอยปะ นะคะ ก็คือเกี่ยวกับหน้าที่ของแต่ละอวัยวะเลยนะคะ เช่นดวงตา ดวงตาเรามีไว้ดูใช่ไหมคะ ก็โยงก็ขีดตามรอยปะเลยนะคะ หูเรามีไว้ฟังนะคะ จมูกมีไว้ดมกลิ่นนะคะ ปากปากมีไว้ร้องเพลงนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ